สวัสดีครับนานาวันนี้มาตกปลาสากชายฝั่งกันนะครับ มาเราชมว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ
โดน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  อ่าหลุด ไอ้ยา
ลงมาดีข้างนอกกันบ้างนะครับ เผื่อจะมีผลงานนะครับ
โดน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  โดน โดน โดนโดน โดนโดนนึกว่าอินทรีครับ กัดหน้าตรงนี้เลย ให้มันหมดก่อน เดี๋ยวให้มันหมดก่อนโอ้วิ่ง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 โอ้ โดดกระโดด โอ้ยลื่นตรงนี้ โอ้ยกระโดดงามมากครับ ไม่หลุดแล้วเฮ้ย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 เยอะเยอะ เยอะด้วยเยอะด้วยตัวนี้ เฮ้ยลื่น เฮ้ยลื่น หนึ่งแต้มครับ บิดเบรกเยอะไปครับ วิ่งไม่ออกเลยหรือว่ามัน หรือว่ามันอ่อนมาอู้โคตรเยอะตัวนี้